วันที่ 9 มิถุนายน 2567 นะครับมีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับอำเภอทั่วประเทศนะครับขณะเดียวกันบรรยากาศการเลือกวุฒิสภาในพื้นที่จังหวัดยะลาและก็จังหวัดนราธิวาสมีความคึกคักและก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ บรรยากาศการเลือกสวในระดับอำเภอของจังหวัดยะลานะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นสถานที่เลือกสวนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่อสได้ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ตั้งแต่ประตูทางเข้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับทั้งที่สถานที่เลือกสวซึ่งมีทั้งตำรวจอสคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับในขณะที่เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับก็ได้มีผู้สมัครจำนวน 18 กลุ่ม 64 คนทยอยเดินทางเข้าไปรายงานตัวกับทางกรรมการประจำสถานที่เลือกของกลุ่มที่ตนเองสมัคร พร้อมแสดงหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน และส่งมอบโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะมีการเลือกสวนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดป้ายห้ามผู้ไม่มีหน้าที่เข้าไปในหอประชุมพัฒนรัฐ พร้อมกับกำหนดจุดถ่ายภาพให้กับสื่อมวลชน ส่วนประชาชนที่เข้ามาสังเกตการณ์นะครับทางผู้อำนวยการเลือกตั้งได้ติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิดในให้นั่งชมการลงคะแนนเพื่อความโปร่งใสในการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ค่ะในส่วนของการเลือกสวระดับอำเภอเมืองยะลานะคะมีจำนวน 64 คน 18 กลุ่มค่ะ ซึ่งกลุ่มที่มีผู้มารายงานตัวเกิน 5 คนนะคะจะต้องลงคะแนนเลือก 2 รอบ รอบแรกค่ะเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกัน ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดลำดับ 1-5 นะคะจะเป็นผู้ได้รับเลือกในกลุ่มนั้น และรอบที่ 2 ค่ะ ซึ่งจะเหลือกลุ่มละ 5 คน 18 กลุ่ม ที่จะต้องจับสลากแบ่งสายเลือกไขว้ข้ามกลุ่มด้วยกัน 4 สายนะคะ แต่ละสายก็จะต้องเลือกกลุ่มอื่นในสายเดียวกัน ห้ามเลือกกลุ่มตัวเองค่ะ ซึ่งมีผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด 3 ลำดับแรกนะคะ ของแต่ละกลุ่มอาชีพจะเป็นผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอ ไปเลือกในระดับจังหวัดต่อไปค่ะ